ผมมองว่ารอดยากครับผมมองว่ารอดยากครับมันเคลียร์ไม่ได้ผู้เสียหายเยอะ เงินทองที่เอาไปเนี่ย สมมติเอาไปซื้อรถ เอาไปซื้อรถ เวลาจะขายรถเอาเงินมาคืนเขายังไงมันก็ไม่ครบทุกคนละครับ ข่าวมันดังขนาดนี้ นะครับ ให้เหลือสิบคนสุดท้ายอ่ะ คืนเขาไม่ได้ ก็ลำบากแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเขาคืนได้ครบทุกคนแล้วก็ คือมันฉ้อโกงเกินสิบคนก็ยอมความไม่ได้แล้วนะ พอยอมความไม่ได้คราวนี้ลวนเลย ทุกคนก็กลายเป็นไปแจ้งความดำเนินคดีหมดทุกคนเลย ตำรวจต้องไปตั้งโต๊ะตรงนั้นนะ ใช่อวดรวยชิบหายหมดแล้วครับใครอวดรวยอ่ะ ยูทูบเบอร์คนดังกับสามีที่มาไลฟ์ TikTok ไลฟ์ YouTube ช่องโน้นช่องนี้ว่าโอ้โหมีเงินกองเป็นตั้งเลยเนี่ยนะฮะ ปึกละล้านบาทล้านบาทเนี่ยกองในตู้เซฟมั่งกองในมั่ง ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับ แต่ชาวบ้านแห่ไปซื้อกัน ที่จริงเรื่องนี้ ผมมองว่าเป็นเรื่องฉ้อโกงประชาชนทำให้สำคัญผิดในข้อเท็จจริงว่าเป็นทองจริงราคาถูก แล้วไปหลอกขายเขา นะครับไปหลอกขายคำว่าทองเนี่ย คนขายต้องบอกว่าทอง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทอง สิบสี่เค ปากกาผมเนี่ย นะครับปากกาผมเนี่ย เขาก็ต้องบอกครับ นี่สีสีทองเหมือนกัน แต่มันไม่บอกมันก็เลยราคาร้อยกว่าบาท แต่อันเนี้ยเขาบอกเลยครับเนี่ย สิบสี่เค ราคาก็ แปดพัน บาท แต่นี่คุณมาบอกว่าทองทองทอง แล้วก็บอก คือทำเหมือนกับอวดฉลาดอะว่าทองทั่วไปราคาบาทตั้งสี่หมื่นแต่ของคุณราคาถูก เฮ้ยผมว่าคดีนี้นะ อย่าเพิ่งไปจับ อย่าเพิ่งไปจับ ตำรวจน่ะอย่าเพิ่งไปจับ ปล่อยให้ชาวบ้านแห่ไปคืนก่อน แห่ไปคืนก่อนครับ แห่ไปคืน แห่ไปคืนเนี่ยต้องเรียกค่ารถด้วยนะ เรียกค่ารถด้วยค่าน้ำมันรถด้วย บวกแปะหัวไปอีกห้าพันถ้ามันไม่ให้ห้าพันหรือหมื่นหนึ่งถ้ามันไม่ให้ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีว่ามันฉ้อโกง นะครับ เก็บทองเข้าไว้เก็บทองอันนั้นน่ะถ้าไปคืนปุ๊บถือว่าเป็นการยอมความ แต่คุณโกงเขาเกินสิบคนเนี่ย มันฉ้อโกงประชาชนคดีนี้นะ คดีนี้นะ ถ้าตำรวจทำคดีนะ ผมว่าจะติดคุกประมาณ สามพัน กว่าปีนะ น่าจะโดนจำคุก สามพัน กว่าปี รับสารภาพแล้วลดแล้วก็จะเหลือจำคุกห้าสิบปี นะครับ จะติดคุกประมาณ สามพัน ปี สามพันเจ็ดร้อย ปีเหมือนสมัยที่ แชร์ ลูกโซ่ทำนะครับแต่มันจำคุกจริงๆได้ไม่เกินห้าสิบปีไง นะครับ ยังไงก็โดนดำเนินคดีถึงจะคืนไปยังไงให้เหลือสิบเอ็ดคนสุดท้ายเกินสิบคนถือว่าฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้ นะครับ ถ้าไอ้สิบรายสุดท้ายเนี่ย ไม่ยอมความนะ ไอ้ตอนเนี้ยสมมติไปซื้อมาหมื่นหนึ่งเอาไปคืนมันอาจจะได้หมื่นหนึ่งแต่ไอ้ไอ้สิบคนสุดท้ายเนี่ยตำรวจยอมความให้ยอมความไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ฉ้อโกงหลายคนมันกลายเป็นฉ้อโกงประชาชน และที่คุณเอาเงินออกมาโชว์เนี่ยนะ โอ้ย สรรพากรยิ้มเลย สรรพากรยิ้มเลยรายได้ถือว่าเข้าคุณแล้ว รายได้เข้าคุณแล้ว มีรายได้เกินสิบล้านนะเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง จะฟอกเงินด้วยหรือเปล่า ตำรวจต้องทำเร็วนะครับ ตำรวจต้องทำเร็วนะครับ พอใครไปแจ้งความเนี่ยต้อง ผมว่าต้องยึดทรัพย์ไว้ก่อนเลยนะครับยึดทรัพย์ไว้หมดเลยต้องยึดทรัพย์ให้หมดเลย ไม่งั้นนี่ มันเอากระจายไปเดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อนอีก โอ้ยแล้วก็พวกเราก็ไปซื้อกันได้ไปเชื่อง่ายจริงเว้ย นะครับ ไปเชื่อง่ายจริง ไอ้พวกอวดรวยเนี่ยชิบหายทั้งนั้นแหละครับ ผมจะบอกทุกท่านนะ ใครที่ถ่ายเงินเนี่ย ถ่ายเงินล้านบาทมาโชว์เนี่ย ไอ้พวกนี้ของปลอม ของปลอมครับ ไม่ใช่เงินปลอมนะหนึ่งเจตนามันต้องการหลอกเขา คนบ้าอะไรจะมาเก็บเงินเป็นปึกๆอย่างนั้น ไอ้คนที่จะมาเก็บเงินเป็นปึกๆอย่างนั้นนะต้องเป็นพวก เหมือนกับอดีตปลัดกระทรวงคมนาคม ที่โจรไปปล้นเงินนะ โจรบอกเอาไปห้าสิบกว่าล้าน แต่ไปแจ้งความบอกว่าโดนโจรปล้นไปห้าล้านไอ้โจรงงกูเอามามากกว่านี้ พวกข้าราชการทุจริตเนี่ยจะเก็บเงินสดเป็นปึกๆเข้าไว้อย่างนั้นครับแล้วเขาก็ไม่มาถ่ายโชว์ ไอ้พวกมาถ่ายโชว์นี่นะ ของปลอมครับ ของปลอมคือหนึ่งเงินเนี่ยจริง สองเจตนาเขาต้องการให้พวกเราหลงเชื่อ ว่าเขาร่ำเขารวยมีทรัพย์สินเยอะไม่โกงคุณหรอกเงินเราก็เยอะนะฮะ แล้วก็จะจบด้วยความไม่สวยสักอันนะ และอีกอันหนึ่งนะ ไอ้พวกเอาเงินมาปูเลยแล้วก็ใส่ทองเส้นเบ้อเริ่มเลยยี่สิบสามสิบบาทมาโชว์นะ เช็คไปเถอะไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่ค้ายาม้า
ขอบคุณมากนะคะไม่ดันกันนะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวตักล้มนะคะขอบคุณค่ะ